อ่าร้านขนมสองบาทเนี่ยเปิดมานานหรือยังครับ
ก็นานมากกว่า หกสิบ ปีแล้วอะ
ครับ
ตั้งแต่รุ่นคุณยายแล้วนี่คุณแม่คือรุ่นที่
ครับ
สอง
ครับ
เหมือนเราก็คือรุ่นที่ สาม
ครับ
ครับ
อ่าราคานี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วอะเมื่อก่อนขายชิ้นละบาทนะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มามีเหมือนช่วงของแพง เราก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ครับ
ก็ สอง บาทตลอดเลย
แบบแบบนี้ได้กำไรมาก
ก็ ก็ได้นะ ก็อยู่ได้อะ
ได้ พออยู่ได้ใช่ไหมครับ
เออ ใช่ค่ะ ไม่ว่า ไม่ว่าของถูกหรือของแพง เราก็ยังขายราคาเนี้ยค่ะ
ครับ
ยัง ยังได้อยู่
ครับ
ก็เลี้ยงครอบครัวได้
แล้วสำหรับช่วงโควิดเนี่ยครับ ทางมีผลกระทบอะไรมากไหมครับ
ก็ ก็ ก็ไม่ค่อยนะ เพราะว่าเหมือนราคา เหมือนทั้งทุก ได้ทุกระดับชั้นอะ
ครับ
สอง บาทถือว่าคนมีตังค์ สิบ บาทก็ซื้อได้ซื้อมากซื้อน้อยได้หมดอะ
ครับ
อา
มีการปรับตัวยังไงมั่งครับสำหรับขายขนมในช่วงโควิด
ก็ออกให้เร็วขึ้น
ครับ
ออกขายให้เร็วขึ้น
ครับ
เราก็โพสต์ในเฟซบุ๊กด้วยบอกว่าเราออกขายเร็ว
ครับ
ก็เก็บร้านเร็วตาม ตามนโยบายรัฐบาลทุกอย่าง
ครับ เปิดปกติเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ปกติอะ เปิดประมาณช่วงบ่าย บ่าย บ่ายโมง บ่ายสอง ก็เปิดแล้วแต่ว่าถ้าขนมแบบเต็ม
ครับ
ๆ เยอะ ๆ เลยก็ต้อง สี่โมง ห้าโมงค่ะ
ครับ
อือฮึ
ปิดกี่โมงครับ
ปิด สามทุ่ม ถ้าถ้าขายดีก็คือ
อันนี้
หนึ่งทุ่ม หมดนะ
ครับ
ครับ
คือช่วงแล้วช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ลูกค้าเขาก็ตาม ตามเหมือนโควิดอะ
ครับ
คนก็จะมาซื้อเร็ว
ครับ
ก็ ก็หมดเร็วค่ะ
อ๋อ แล้วแบบแบบเนี้ยครับ อ่าพี่ครับในในส่วนขนมเนี่ยคือเราทำเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำเองทุกอย่าง ทุกอย่างเลย ก็เป็นเหมือนเป็นอาชีพในครอบครัวค่ะ
ครับ
พ่อแม่ลูกก็คือช่วยกัน
อ๋อ
อ่า ช่วยกันทำ
เหมือนพี่นี่เป็นรุ่นที่สามใช่ขายมา
ใช่เราเป็นรุ่นลูก
ครับ ขายมาหกสิบปีแล้วใช่ไหม
ใช่ ก็ตั้งแต่รุ่นคุณยายแล้วค่ะ อา เมื่อก่อน เมื่อก่อนใส่ใบตอง
ครับ
ขาย ส ขายชิ้นละ ห้าสิบ ตังค์
ครับ
อา แล้วก็เขยิบ ๆ มาตามปัจจุบันน่ะค่ะ อือฮึ
ที่ขายดีในร้านน่ะมีขนมอะไรบ้างครับ
ที่ขายดีสุดก็คือข้าวฟ่าง
ครับ
ข้าวเหนียวแดง
ครับ
อ่า มัน มัน มันกวนสีม่วงแล้วก็ข้าวเหนียวทองหยอด
ครับ ครับ
ที่ฮอตอยู่ในร้านตอนนี้ ใช่ ค่ะ
แล้วมีกี่ขนมมีกี่อย่างครับประมาณในร้าน
ยี่สิบ กว่าอย่าง
ยี่สิบกว่าอย่างนะที่ขายดีก็มีประมาณห้าอย่างนะ
ครับ ใช่ ที่ติดอันดับอยู่ขายดีที่สุดครับ
ครับ สาวครับน้าสาวมาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
ซื้อบ่อยค่ะลูก
อ๋อ มันอร่อยไหมหรือว่ายังไง
อร่อยค่ะ อร่อย
ราคาราคา
ราคาก็ไม่ ไม่แพงนะลูก กันเอง <chuckles>
ครับอ่า
ขาย เขาขายมานาน นานมากแล้ว <chuckles> ค่ะ
ครับ เหมือนคนน้าสาวอยู่ในพื้นที่ซื้อมากี่ปีได้ประมาณกี่ปีแล้ว
ค่ะ นานแล้วลูก นาน นานมากแล้ว เขาขายมานานแล้วลูก ขายมานานมากแล้ว <chuckles>
ปกติน้องมาซื้อขนมร้านนี้บ่อยไหม
มาซื้อทุกวันค่ะ
ครับ อ่า ส่วนมากซื้อขนมอะไรมา
<chuckles> โอ๊ย ซื้อขนมชั้นค่ะ แล้วก็
แล้วก็เอ่อเป็นฝอยทองแล้วก็เม็ดขนุนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ราคาเป็นยังไงไหม
ราคาก็ดีค่ะ เพราะว่าถูกแล้วก็สิบบาทก็คือสามารถเลือกได้หลากหลายขนมค่ะ
ครับอร่อยไหม
อร่อยค่ะ <laughs>